ทุกท่านครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับไปดูการที่ ทางรัฐนะครับเขาสั่งปิดเว็บไซต์นะฮะเกี่ยวกับการขายบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์นะครับจำนวนกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย บัญชีกันเลยทีเดียวนะครับทางด้านรัฐบาลครับทุกท่านครับก็โดยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับและก็กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับได้ทำงานร่วมกันปิดช่องทางการลักลอบค้านะฮะบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์นะครับในเบื้องต้นประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บัญชีนะครับจากทุกแพลตฟอร์มนะฮะการดำเนินการดังกล่าวนี้นะครับคาดว่าจะสามารถจำกัดและก็ลดจำนวนเด็กและเยาวชนที่ตกเป็นเหยื่อของบุหรี่ไฟฟ้าได้กันเยอะกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะครับทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าถือว่าเป็นสินค้าผิดกฎหมายในประเทศไทยนะครับโดยกฎหมายนะฮะที่ใช้ควบคุมนะฮะประกอบไปด้วยประกาศของกระทรวงพาณิชย์นะครับในเรื่องกำหนดให้บารากุและก็บารากุไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าที่ต้องห้ามนำเข้าในราชอาณาจักรไทยนั่นเองนะครับต่อมานั่นคือคำสั่งของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่ เก้าทับห้าแปด นะครับในเรื่องห้ามขายหรือห้ามให้บริการสินค้าบารากุบารากุไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าหรือตัวยาบารากุตัวยานะฮะสำหรับเติมบารากุไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองนะครับข้อต่อมาคือพระราชบัญญัตินะครับควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สี่ นะครับเพราะนะฮะน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคตินนะครับถือว่าเป็นส่วนประกอบนั่นเองนะฮะหากสูบในพื้นที่ห้ามสูบตามกฎหมายตามมาตรา หกสิบเจ็ด นะฮะจะมีความผิดฐานสูบบุหรี่ในที่สาธารณะด้วยนะครับ